กับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องล่าสุดเกิดการเปรียบเทียบเรื่องย้อนอดีตอีกแล้วพี่น้องอ่าเป็นอีหยังอีกเนาะบาดที่นี่พี่น้อง ในส่วนของทางเพจ Lady พรทิพย์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีการแชร์คลิปเก่าดังกล่าวที่ในส่วนของเพิ่นเคยได้ลงคลิปในขณะที่ทางแพรวพราวเคยพูดถึงทางผู้ใหญ่บ้าน ตอนที่เพิ่นก็ยังใช้ชีวิตอยู่นำกันเป็นสามีภรรยากันนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เว้าประมาณว่าในส่วนของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เฮ็ดทุกอย่างให้เมียบ่ได้เงินสักอย่างให้เมียเก็บเบิดประมาณนี้บ่เคยมาทวงหรือมาถามอีหยังเกี่ยวกับกลุ่มปิดหรือเกี่ยวกับค่าตัวไม่เคยถามเมียสักครั้งเลยประมาณนี้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของทางเพจ Lady พรทิพย์เพิ่นก็เคยโพสต์ในส่วนของคลิปนี้ไว้เพิ่นก็เลยได้แชร์ล่าสุดหมาดๆนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำทุกอย่างให้เมีย ไม่ได้เงินสักอย่างให้เมียเก็บหมดทุกบาท แล้วก็บอกว่าผู้ใหญ่บ้านดูแลทุกอย่าง พอมาวันนี้ไม่ดีทุกอย่างปลอมมากสาวว่าสันว่าผัวทำให้ไม่เคยถามเรื่องเงินสักบาท ส่วนมึงเอาเปรียบเขาทุกอย่าง ทุกวันนี้ทำงานต้องแบ่งทุกบาท นี่แหละพี่น้องก็เลยเกิดเป็นประเด็นถกกันจากที่ทางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะทางชาวเน็ตที่เพิ่นเขามาเว้าถึงเรื่องนี้มีการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นเลยทีเดียวพี่น้องบอกว่ากับคนเก่าเขาหาให้ใช้เขาหาให้รวย เขาบ่เคยทวงเคยถามหยังแต่คนปัจจุบันทวงเบิดทุกอย่างเอาฮอดค่าเตะบอลว่าซั่นว่าบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเสียใจนำเด้อที่ทิ้งเพชรเพื่อคว้าเอากวดมาตอนนี้ แล้วคำเว้าเจ้าของเจ้าลืมแล้วบ่แม่เอ้ยว่าซั่นว่าพี่น้องบางคอมเมนต์ก็บอกว่าในใจลึกๆเพิ่นก็อาจสิเสียดายอยู่เด้เนาะว่าซั่นว่าก็ดีแล้วนี่ได้ผัวใหม่ต้องแบ่งทุกส่วนของรายได้รักกับผัวใหม่นานๆอย่าเพิ่งเลิกกันเด้อรอดูผลกรรมผัวใหม่ว่าพี่น้องในส่วนของคอมเมนต์หลายอีหลีพี่น้องบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเสียดายโอกาสแล้วก็เสียดายเวลาแทนนางแต่ก่อนมีแต่คนใจดีกับนางแต่ตอนนี้คนละเรื่องเลยเฮ็ดอีหยังพากันเฮ็ดหยังเขาก็ด่าเบิดอ่าพอแต่มีคู่ชีวิตคนใหม่ยิ่งหนักไปกว่าเดิมยิ่งพาซวยกว่าเก่าอีกตอนอยู่กับผัวเก่าเขาพาห่างพามีพาคนหักคนหลงคนชอบแต่อยู่กับคนปัจจุบันมีแต่คนรอสมน้ำหน้าป้าดพี่น้องคอมเมนต์ท่านนี้ถึงกับลั่นไว้แบบนี้กันเลยทีเดียวพี่น้องบางท่านก็บอกว่าถ้าเจ้าซื่อสัตย์ถ้าเจ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ป่านนี้ชีวิตเจ้าคือสิไปฮอดไกลแล้วล่ะว่าซั่นว่าบางท่านก็บอกว่าแล้วรู้ได้ไงว่าเขาไม่มีความสุขว่าเขาไม่มีเงิน เขาอยู่กับคนนี้เขาอาจสิมีความสุขหลายกว่ากับคนนั้นก็ได้ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องก็เลยเกิดเป็นในส่วนของประเด็นแล้วก็วิจารณ์นะพี่น้องเนาะเปรียบเทียบเรื่องในอดีต เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวจากที่ทางเพจเพิ่นได้แชร์โพสต์ไว้เนาะพี่น้องทาง เอฟ ซี เพิ่นกะเข้ามาเว้าถึงเรื่องนี้อีกเช่นเคยพี่น้อง ก็เลยเกิดการเปรียบเทียบกันจนได้ระหว่างอ่าทางคนเก่าแล้วก็ทางคนใหม่ เอฟ ซี เพิ่นก็บอกว่าคนเก่านี่เขาเฮ็ดไว้หาไว้เขาบ่เคยถามหาเงินเลย แต่กับคนนี้ต้องแบ่งครึ่งทุกบาททุกสตางค์แล้วถ้าเลิกกันไปไม่อยากจะคิดเลย ทางผู้หญิงนี่ต้องหนักแน่นอนว่าซั่นว่า ทางผู้ใหม่คงไม่ยอมแน่นอน ยิ่งจดทะเบียนกันนี่ โอ้ยคิดยากนำคักเด้ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องก็เลยเกิดเป็นการวิจารณ์ถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนพี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้เนาะพี่น้องก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า